สำหรับ EP นี้นัดพามาชมโครงการพฤกษ์ลดาบางนาค่ะ กับบ้านเลขที่ 9/355 ค่ะ เป็นรูปแบบบ้านเดี่ยวหลังมุมนะคะ ขนาดเนื้อที่ 71.70 ตารางวาค่ะ จะเป็นรูปแบบบ้านเปล่าขายตามสภาพนะคะ สามารถจัดสรรเฟอร์นิเจอร์ได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ ตามนัดเข้าไปชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ EP นี้นัดพามาชมโครงการพฤกษ์ลดาบางนาค่ะสำหรับค่ะในเรื่องของสถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นเทสโก้โลตัสบางนา โรงพยาบาลบางนา 2 และมหาวิทยาลัย ABAC ค่ะ และสำหรับค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกรอบโครงการเลยค่ะ ไม่ว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะ และสวนสาธารณะนะคะ ที่สามารถมานั่งพักผ่อนแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้านจะเป็นแบบไหนตามนัดเข้าไปชมได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะนัทก็อยู่ภายในบ้านแล้วค่ะกับบ้านเลขที่ 9/355 ค่ะ เป็นรูปแบบบ้านเดี่ยวหลังมุมนะคะ ขนาดเนื้อที่ 71.70 ตารางวาค่ะ สามารถค่ะเพิ่มเติมค่ะในส่วนของนะคะปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกสวนค่ะ หรือว่านะคะหากท่านไหนที่อยากจะทำพื้นที่กิจกรรมภายในบ้านก็ตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ หน้าบ้านสามารถจอดรถได้ 1 คันนะคะ เดินในตัวบ้านค่ะจะเป็นรูปแบบบ้านเปล่าขายตามสภาพนะคะ สามารถจัดสรรเฟอร์นิเจอร์ได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายชิ้นเลยนะคะ เดินลึกเข้าไปอีกหน่อยค่ะ จะเป็นบริเวณนะคะสำหรับโซนโต๊ะทานอาหารค่ะ ได้ 4-6 ที่นั่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องครัวกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นั้นอยู่ในโซนห้องครัวค่ะ จะเป็นรูปแบบครัวปิดนะคะ มีประตูบานสไลด์ค่ะ ที่กั้นระหว่างตัวบ้านนั่นเองค่ะ มีการต่อเติมนะคะ ในส่วนของค่ะ built-in กับเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน เพิ่มเติมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้แบบสบายๆเลยค่ะ และมีประตูเชื่อมต่อไปยังหลังบ้านนะคะ สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้าง รวมถึงค่ะสำหรับบ้านนี้นะคะ บริเวณรอบหน้าบ้านค่ะ สามารถเดินเชื่อมกันได้เลยถึงตัวหลังบ้านเลยค่ะ และสำหรับชั้นหนึ่งนี้นะคะ มีในส่วนของค่ะห้องน้ำที่มาพร้อมกับอุปกรณ์แล้วก็สุขภัณฑ์ที่ครบครันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูต่อกันชั้น 2 ได้เลยค่ะ เดินขึ้นมาชั้น 2 ค่ะ ระหว่างทางเดินนะคะ ก็จะมีช่องรับแสงค่ะทำให้ชั้น 2 นี้นะคะดูโปร่งแล้วก็โล่งสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับชั้น 2 นี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ เดินขึ้นมาแล้วซ้ายมือค่ะ จะเป็น 2 ห้องนอนที่มีขนาดกำลังพอดี แล้วก็ใกล้เคียงกันเลยค่ะ รวมถึงค่ะมีหน้าต่างนะคะถึง 2 บานค่ะทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกด้วยค่ะสำหรับห้องน้ำค่ะ เป็นส่วนกลางนะคะที่สามารถใช้ร่วมกันทั้ง 3 ห้องค่ะ มาพร้อมกับอุปกรณ์สุขภัณฑ์ที่ครบครันค่ะแล้วก็แยกพื้นที่โซนเปียกโซนแห้งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูบริเวณนะคะห้อง Master Bedroom กันต่อเลยค่ะ เดินเข้ามาในห้อง Master Bedroom ค่ะ จะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ และสำหรับห้องนี้ค่ะ มีหน้าต่างค่ะ แล้วก็ช่องรับแสงค่ะทำให้ห้องนี้ดูโปร่งมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลย เตียงขนาด king size โต๊ะข้างเตียงค่ะ หรือทำเป็นมุมห้องทำงาน ห้องแต่งตัวก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับห้อง Master Bedroom เชื่อมต่อนะคะ ไปยังห้องน้ำบริเวณส่วนกลางด้วยค่ะ
การเดินทางไปที่โครงการพฤกษ์ลดาบางนา เดินทางง่ายๆเริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เดินทางออกมาประมาณ 1 กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเอแบค ตรงไปประมาณ 3.5 กิโลเมตร โครงการพฤกษ์ลดาบางนาจะอยู่ด้านขวามือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังมุมหลังนี้ค่ะ หากท่านไหนที่สนใจสามารถทักมาสอบถามและพูดคุยกันได้นะคะฝากติดตามไว้ด้วยค่ะทั้ง 3 ช่องทางค่ะกับ Facebook YouTube TikTok รวมถึงสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกับบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายถึง 3,000 รายการนะคะ ชอบทำเลไหนมีงบประมาณเท่าไหร่สามารถค่ะทักมาพูดคุยกันได้หรือว่าคลิกดูได้เลยค่ะ ที่สำคัญเลยเข้าชมสถานที่จริงได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายคลิกได้เลยผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะ EP นี้หมดเวลาของนัดแล้วค่ะ ติดตามกันได้ EP ต่อไปจะพาไปที่ไหนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้